อาจารย์เธอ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 หนีเหรอ ศาสตร์จีนไงวันนี้สามเดือนนะเราคบกันแต่งงานกัน
อันนี้น่ารำคาญของจริงแล้ว
อะไรนะ
อันเนี้ยเสียงเสียงน่ารำคาญของจริงอะไรอ่ะ
ดีใจไหม ไม่ต้องดีใจ
อันนี้อะไรไม่เกี่ยวไม่ใช่การ์ดเหรอการ์ดปะ
การ์ดที่ เด็กดื้อเด็กอ้วน
สามเดือนแล้วเหรอ
ทุกคนสามเดือนยังครับ ก็จริงๆถ้านับก็คือเป็นการแต่งงานกันไปแล้วสามเดือนเนาะ ก็ ทุกวันที่อยู่ด้วยกันนั้นก็มี moment ตลก moment อะไรที่อาจจะต้องปรับตัวบ้างแต่ก็สนุกทุกวันนะครับแล้วก็วันนี้มีของให้เขา ก็จริงๆช่วงหลังนี่ เลือกของให้ค่อนข้างยากละแต่ว่าเจออะไรน่ารักน่ารักก็ก็นึกถึงเขาเนาะแล้วก็มีการ์ดด้วย เดี๋ยวจะ เอาให้ดูครับว่า จริงๆช่วงที่ผ่านมามันมีหลาย moment ที่มันตลกตลก แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนเอาของไปให้เขากันนะ
แต่งตัวนานกว่าชะนีอีก
ฮะ
แต่งตัวนานกว่าอะไร
เขาว่าแล้ว
แต่งตัวนานกว่าชะนีอีกแล้วแล้ว
ไม่นานโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวายแล้ว อะไรนะ
ผมเหนื่อยแล้ว
ทำไมนะ
พี่ไม่ยิ้มกับผมเลย
ไหนยิ้มดิไหนอ้อนแบบเมื่อกี้ทำไงนะ ต้องบอกว่าเลยนะ
ผมเหนื่อยแล้วพี่ยิ้มกับผมเลย
ยิ้มกับผมเหรอผมยิ้มกับพี่เหรอ อ้อนเหรอ รู้วันอะไรอ่ะ วันอะไรนะ
นอนเบียดหนูทั้งคืนนอนไม่หลับทั้งคืน
ใกล้ชิดกันไง
ไม่โอเคไม่โอเค
ไม่โอเคไม่โอเคแล้วคืนนี้นอนยังไงนะ
ไปชิดดูฝั่งนู้นเลย
ยิ้มกันยิ้มกัน
บ้าบอคอแตกเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยจมมาดูแล้วจม จมอันนี้อันนี้ไม่พังแล้วใช่ปะ
ไม่น่าจะพังนะ แต่ว่า เขารู้ว่าหนูชอบยี่ห้อนี้แล้วแบบมันเลือกยากมากก็พยายามเลือกให้ไม่ไม่ซ้ำกับที่มีนะแต่มั่นใจว่า ไม่ซ้ำเก๋ด้วย
เก๋ด้วยเหรอ ตัวใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้ตัวไหนแต่ว่าน่ารักดี
โอ๊ย ผมไม่เคยมีแบบนี้ ไม่เคยมีสีดีด้วย น่ารัก
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ
เสียงน่ารำคาญ จุ๋ม
สวย
เออหนูไม่เคยมีทรงนี้เลย
สวยขาวเลย
น่ารักปะ
ไม่เคยมีสีนี้ด้วยอ่ะ ใช่ไหม
ก็แบบเขาทรง อื่นหนูมีเยอะไง สนุกไหมคะ
ไปเราไปศาลเจ้าพ่อเสือได้ละ
ทำไมอะ
สวยเนาะ
เวลาได้ของทำหน้าไงนะ
กาแฟค่ะ
เออได้ของทำหน้าเมื่อกี้ทำหน้าไงนะก่อนตอนที่ขึ้นมา
นานมากรออะไรก็ไม่รู้
แล้วพอได้ของอ่ะ
กาแฟค่ะ มันใส่อะไรได้บ้างอะ
เป็นไงคะ ตลกปะ ดีมากเหรอ
อารมณ์ดีละรอได้ ช่วงนี้รอได้ รอได้ทำอะไรทำเลย